กูบอกเกี่ยวเด้อ
เอาผู้ใดเอาหมาไปจับโกน่ะ อ่ะคือผู้ใส่ถุงมือให้แน่ เอา ยิ้มหายแล้ว
เอาฝั่งนู้นหมานะครับโกฝั่งนี้ลิงนะครับอ่านะครับผม
ฟัง โอ้โห
เอาละครับลิงมึงอย่าออกมาเยอะลิงลิงมึงอย่าออกมาหลายบางอันนี้
นี่รักษาประตูหรือรักษาสนามเนี่ย
รักษาสนามตัว
เออ
เขตพื้นที่ของเขาป่าทัก
เลย
หัวกูหัวจะเห็นเนี่ยแหละ
เออ
เออ
บอกแต่คนอื่นเตะอย่างงุ้นอย่างนี้เนี่ย
ซี่โบกซี่ใบทั้งนั่นทั้งนี่
บอกให้เขาส่งให้มึงอยู่ทำไมข้างหลังคือโบแลนขึ้นนะ
เอาเอาเอาเรียกเอาเอาอุ้ยเตะเขาโกเขาไว้ยังไงน่ะเอาบักอันนี้
อ้าวเข้าแล้ ว
เฮ้ย มึงเตะผิดโก โกอยู่เพื่อนโอ้ยปอบมึงเอ้ย
รุ่นนี้ไม่ต้องแดกใบแดงหรอก
เป็นดีกี สัว โกอยู่เพื่อนมันเตะเขาโกนี่เนาะ
ฟาดเขาคือเรียนหันแต่ว่าเอ้าหัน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 หมูหันแย่งกันบอลนอ
เออ แต่นะอ๋อฝ้ายเมฆะนะครับเปิดไปให้ฝ้ายเมฆะฝ้ายเมฆะเลี้ยงหลบลูกนี้ยังไงครับเอาแล้วครับหมอได้สิหมอได้สิลูกนี้ยังไงยังไงเปิดมาเอาเอ้ยลูกนี้ยังไงเอ้าเอ้าเตะเออเอาไปโอ้โหลูกนี้ครับยังไงครับปอบดำยิงลูกนี้ยังไม่ได้ฟาวครับลูกนี้ยังไงฟาวฟาวฟาวบอกว่าฟาว
ฟาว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  เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
ฟาวฟาว เออ
เอาหัวขาวเจอเจอสร้างกูอยู่ใสสร้างสร้าง
โอ้แลนแมวไรเซ็น
อ๋อ วิ่งไปขอลายเซ็น
ผากมึงเอ้ย โอ้
กูก็นึกว่าสิเลียนไปตีวะนี่แม่ แสนชัยเริ่มเจ็บท้องน้อย แล้วพูดดังๆว่า
บักคุยเอ้ย
เสียงสาธิต บักอุ้ยเอ้ย
ลูกนี้นะครับกำลังทำกำแพงนะครับกำแพงระยะสามสิบหลานะครับลูกนี้นะครับ
เขาเขาเล่นฟุตบอลทำไมต้องเป่ายิงฉุบอ่ะ
เป่ายิงฉุบตัวก็อยากเกิดเนาะ
อ่ะบอ
ผู้ใดสิได้เตะปอบดำนะครับรับหน้าที่สังหารนะครับลูกนี้
อ่า ปอบดำจากสังกัดซองดูฮีมิวสิกนะครับกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุด
อะ ไปอยู่ไข่มึงตอนตะเหิง
อ่าอันเซ็นสัญญาแหละ
มันอยู่มันอยู่ในไข่กูมันอยู่ในไข่กูสมานมิวสิกตีเออ
อ๋อ ปอบ ปอบดำคิดว่าลูกนี้คือหมูหยอง
อ่า
เราจะเตะหมูหยองเข้าโกหรือไม่
ฮะเตะกูอ่ะ
แมน
นี่ลูมึงดูซกมึงดูเด็กของกูนี่มึงดูเลยมันจะไซโป้แอนไซก้อยอย่างละครึ่ง ดู
นกวิดสั่งให้เอ็ดดี้
โอ้ยบักบักผากมึงเอ้ยเตะไปเข่ามือเขาเองยังไงนะ โอ้ย
มึงออกมานี่ไปหาเกี่ยวเขาไหม
โกจะคือจักอยากบักข่วงเตะไปเข่ามือเขาครับไอ้ลิงเปิดไปหน้าประตู
เอาแล้ว มังคี
มังกี้นะครับ
มังคี
เอาปอบจำยังไงลูกนี้สวยแล้ว
เฮ้ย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 ไฟไฟโอ้โห
เอานะครับมารับตังค์มารับตังค์มารับตังค์เร็วมารับตังค์เฮ้ยไอ้ซุ้มสีกระตึกมานี่มารับตังค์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 ก่อนมารับตังค์มารับตังค์
คนกรุงเทพไม่ต้องวิ่งมาฮะ
โอ้ยบางทีแล่นออก
เนี่ยบ่แม่นแล้วไปเหี่ยวมาบ่เพิ่งเห็น
ด้วย
มีใครเหนื่อยไหม
กรรมการ อย่าเฝ้าเป่านกหวีดเบิดเวลาได้เอาสามชั่วโมงเลย เตะสามชั่วโมงลูกละห้าพัน
ไปเอาเปตองมาเตะดีกว่าป่ะ
เอาละครับพี่แสนชัยยิงลูกนี้ครับเอาไอ้ลิงรับได้ครับเก่งมากเลยลูกนี้ พระเอกมิวสิก คนชั้นต่ำนะครับเป็นพระเอกมิวสิกอยู่นะครับ
ชื่อไอ ชื่อเพลงคนชั้นต่ำ
ใช่ครับเหมาะสมกับไอ้ลิงมาก
ครับ
นะครับ เฮ้ยเบิร์ดล็อกไว้เบิร์ดล็อกเออดีเบิร์ดเออล็อกล็อกล็อกเออ
เอาเอาเอา เอา ไอ้เหี้ย
เออเข้าเข้าเน็กมันเข้าเน็กมันเออนั่นละเออ
เอา เอา เอา
เอา เออล็อกคอมันเออเออดีมากเบิร์ดเออดีมากเบิร์ด
กูสงสารบัวขาวอีกดีว่ะชีวิต
เอาละครับลูกนี้ เอาเนี่ยเดี๋ยวหนีก่อนมันอยู่แถวเนี่ยแหละแม่นปะ เออ เออ
สัตว์บัง
โอ้ยสัตว์เลยเสีย กูมาอยู่ใกล้มึงแล้วกูอยู่มึงนี้ดีกว่า
อย่าไปกำตูดไม้สิ
ฮะ
หยองหยองเพื่อนอย่าไปกำตูดไม้ อย่าไปมันจะหอน
เอาละครับลูกนี้ครับพี่บัวขาวครับยังไงครับมองซ้ายมองขวานะครับมองมาที่พี่แสนพี่แสนชัยได้บอลนะครับเอาละครับโอ้โหสับขาหลอกด้วยนะครับลูกนี้ครับยังไงครับเอาละครับออกมาออกมาโดนเบิร์ดไปว่างๆตัดบอลไปครับลูกนี้เบิร์ดยังไงครับโอ้โหเปิดให้ประธานห้างครับประธานห้างเปิดไปที่อ้าวบักเด็กน้อยเอ้ยเอ้ยเออฝ่ายเมฆาครับเปิดไปให้เอ่อบักเออมอสนะครับโอ้ยหามึงไงคุณแอมบ่เห็นเว้ย
เดี๋ยวคอยเขียนให้
อ้าวบอก เอาละครับลูกนี้ครับผู้รักษาประตูเปิดซันแบ็กออกมานะครับเอาละครับอยู่ที่ปีกขวานะครับปีกขวารับบอลได้เปิดมาที่กองกลางมิสเตอร์เลอโบดนะครับ
โรเบิร์ตโรเบิร์ต
เออเออกูเอาพิษนั่นละซอยกูน้ำเบิร์ดบอลว่างๆสุยหัวไปหน่อยครับโล่สุยสองคนเลยครับโอ้โห
โอ
ลูกนี้นะครับ
้
บอกเลยครับเอาละครับเอาละครับทีมเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปคว้าเฮ้ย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 เออดีมากมันต้องสั้นๆนั่นแหละดึง
ย มาแล้ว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 ครับผมโอ้โห
มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่แสนชัยยังไงพี่แสนชัยมองซ้ายมองขวานะครับโอ้สับสับขาหลอกครับเปิดไปให้พี่แสนนาการแล้วเอาแล้วมิสเตอร์ระเบิดยังไงยังไงยังไงเปิดให้พี่บัวเขาแตะเข้าไปโอ้โหลูกนี้ครับโอ้
แสนชัย โอ้โห
super save นะครับไอ้ลิงนะครับเก่งมากเลยนะครับเอาแล้วครับ
คนกรุงเทพ คนกรุงเทพจับบอลได้เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาเลี้ยงหน้าเลี้ยงหลังหลอกซ้ายหลอกขวาโอ้โหไม่ผ่านเลี้ยงทำไม
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยซ้ำนี่กับออนแอร์เนี่ยล่มแล้ว
เปลี่ยนหมูหยองลงไปหมูหยองลงไปเตะครับ
ฮะ กูเนี่ยนะ
แมน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาเปรียบเขาเกินไป เอาละครับลูกนี้ยิงอ้าวไอ้ลิงรับได้ครับ
โอ้โห
super save ดีมากเลยลิงลิงลิงเปิดเปิดไปข้างหน้าเลยนู่นนู่นเออเออเตะขึ้นไปนั่นละ
ช่างเอียวลั่นทุ่ง
ได้แล้วครับฝ่ายเมคะยังไงโอ้โหนะครับ ปอบดำนะเออมึงยังมาหาที่แตกอย่างมงเนี่ยมึงไปอยู่ข้างประตูวะ เออ เอาแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผมบอกเลยน้ำลายเหนียวนะครับเปลี่ยนตัวแล้วครับกูบอกแล้วอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าสวนเขาเตะบอล เข้า พี่น้องมาหามาซอยเปิดลงเปิดลานกับสวนเขาเตะบอลบัดนี้เป็นยังไงบัดนี้อย่าจื้อ
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนออกแล้ว
ครับ
ตอนนี้ส่งผู้กล้านักล่าหีลงไปแล้วนะครับ
อ๋อ ครับผมเอาแล้วครับซองดูฮีเกิงเจิงกลางจางกองจองนะครับเอาแล้วครับ
อ่า
โอ้ยถือบอลบอลน้อเนี่ยแลนลงไปนี่เอาแล้วครับเปิดมานะครับลูกนี้หน้าประตูซองแลนซองประกบด้วยประกบพี่บัวขาวยังไงครับพี่บัวขาวยังไงเลี้ยงครับขอเลี้ยงก่อนครับโอ้โหมิสเตอร์ระเบิดไปแย่งบอลจากพี่บัวขาวได้ไงเนี่ยกูไม่เข้าใจอ่ะคือแบบโอ้โหกูคนจับภาพเยอะๆเตะลูกนี้ครับสุยครับโอ้โหบอกคือยังเตะมวยเลยวะเตะบอลยังเดี๋ยวเตะสุยวะนี่มาเอ้ยเงืดไหล
พี่เอียวพี่เอียวปล่อยให้พี่บัวยิงเข้าหน่อย
เออ
สงสารแกว่ะ
เอาแล้วครับยังไงครับนี่ครับซองดูฮีซองดูฮีเอาแล้วครับเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาโอ้โห
ว่าไง ว่าไงเอ้ ยเออลงเลยเอ้ย
เออเป๊ะเออ เออเออตีแล้วตีแล้วเออ
เอ้ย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 บัวไทยพร้อมบวก
เออ เมืองเขียวเมืองเขียวเมืองเขียว
เอ้ยอย่ามาอย่ามา เอา ไม่ใช่พร้อมบวกวะไปแม่ไปแม่ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละครับลูกนี้นะครับอ่า จุดฟาวนะครับ จากเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเปิดขึ้นไปเลยครับเปิดขึ้นไปเปิดให้มันฟุ้งไปหน้าประตูเขาเลยเออเตะแง่งแน่ โอ้ยบักผากมึงเอ้ยแลนมาหาจะแตกว่าเป็นกิโล เฮ้ย
ยินดียินดีต้อนรับทีมงานพี่จอนนี่มือปราบด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับใส่ล่ะ
ไหน
ใส่
รถตู้รถตู้พูดรถตู้
เอาบอก
พี่จอนนี่มาแล้วนะฮะ
เอาละครับพี่แสนใจยังไงลูกนี้ดึกเกิบมีใครดึกเกิบไม่รู้นะครับเอ้ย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 เอาแล้วเอ้ยเอาแล้วเออ
เฮ้ยไม่ใช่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 แล้ว